การคืนค่า OBS นะครับให้มาสู่โหมดเริ่มต้นนะครับ หลายคนนะครับอาจจะตั้งค่าเซตค่าจนมั่วไปหมดนะครับ คือ อยู่ดีเสียงก็หาย อยู่ดีภาพก็ไม่ชัดนะครับ แล้วเราไม่รู้จะแก้ตรงไหนนะครับ กดรีเซ็ตในโปรแกรมก็ไม่มีนะครับ ไม่มีให้คืนค่า default นะครับ วิธีการคืนค่า default นะครับ คืนค่าเริ่มต้นมันง่ายมากเลยครับทำยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับเพื่อนๆหลายๆคนคงเคยประสบปัญหานะครับกับการใช้โปรแกรมบันทึกหน้าจอ OBS นะครับ เราตั้งค่าจนดีแล้วบางทีแบบเราอยากลองนู่นอยากลองนี่เราตั้งค่าจนเพลินไปหน่อยนะครับ แล้วก็ เอามาคืนกลับมาคืนไม่ได้นะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับ ให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ หลายๆคนเลย ยกเลิกโดยที่ไม่ใช้โปรแกรมนั้นไปเลยนะครับ ไปใช้โปรแกรมอื่นแทนนะครับทั้งที่โปรแกรมนั้นเราใช้ถนัดมาตลอดนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการคืนค่าโปรแกรม OBS ให้ดูนะครับ วิธีการนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนนะครับ เมื่อเราเปิดโปรแกรม OBS มาใช่ไหมครับนี่ครับเราตั้งค่าอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับ Setting ก็ ติ๊กมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับ ส่วนเสียงก็เนี่ยตั้งค่าตรงนี้ออกตรงนี้บางทีก็เสียงมาบ้างเสียงไม่มาบ้างนะครับ เพราะเราตั้งค่าซ้อนทับกันหลายอันนะครับ ตั้งข้างในเสร็จแล้ว แถมยังมาตั้งไมค์ข้างนอกอีกครับ ก็เลยแบบทำให้เสียงอู้อี้อู้อี้นะครับ วิธีการรีเซ็ตนั้นง่ายมากเลยนะครับแต่ผมขอปิดก่อนนะครับ วิธีการรีเซ็ตนะครับ ให้พิมพ์ตรง ให้กดปุ่ม Windows นะครับ แล้วก็ตัว R พร้อมกันครับ แล้วพิมพ์คำว่า App Data ครับ เมื่อเข้ามาตรงหน้านี้นะครับ ให้กดตรง Roaming ครับผม แล้วก็หาโปรแกรม OBS ครับ นี่ครับ OBS Studio นะครับ หลังจากนั้นเพื่อนๆลบหน้านี้ไปทั้งหมดเลยนะครับ กดที่โฟลเดอร์นะครับ กด Ctrl A ก็ได้ครับ แล้วกด Delete ครับ มันก็จะหายไปแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวเราลองไปเปิดโปรแกรม OBS กันดูนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าทุกอย่างกลับมาสู่ค่าเริ่มต้นแล้วครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนโปรแกรมใหม่ๆเลยนะครับ ที่เราเพิ่งโหลดมานะครับ อันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ เนี่ยคือค่าเริ่มต้นค่าดั้งเดิมของเขาเลยนะครับ ยังไม่ได้ใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้ setting อะไรเลยนะครับ อันนี้เพื่อนๆอยากจะตั้งค่าอะไรใหม่ก็สามารถทำได้เลยนะครับผม แต่บางคนถ้าเกิดเผลอไปลบแล้วอยากจะใช้อันเดิม ที่เราตั้งค่าไปแล้วนะครับ ก็จะคืนค่าเดี๋ยวปิดโปรแกรมไปก่อนนะครับ ไปตรงถังขยะเมื่อกี้นะครับ ที่เราเพิ่งลบมานะครับ นะครับที่เราเพิ่งลบเมื่อกี้นะครับ นี่ผมลบไปหลายอย่างไปหน่อย จากนั้นกด Restore ได้เลยครับ แล้วกด Replace the file in the destination ได้เลยนะครับ โอเคครับนี้เราไปเปิดโปรแกรม OBS ดูนะครับ เห็นไหมครับ ที่เราตั้งค่าทั้งหมดเมื่อกี้ก็จะกลับมาแล้วนะครับ ไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เวลาที่เราตั้งค่า OBS ไปแล้ว แล้วก็ ตั้งค่าจนเลยเถิดไปอย่างผมก็อยากลองอันนู้นอยากลองอันนี้นะครับ ตั้งค่าแล้วก็หาที่แก้มันไม่ได้นะครับ ก็คือ ตั้งให้มันดีที่สุดไว้ก่อนอันนึง แล้วก็เก็บไฟล์เซฟอันนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็พอเราตั้งต่อไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แล้วมันเสียเราก็มาลบอันนั้นทิ้ง แล้วเราก็ไปเอาอันเก่าที่เรา แยกเอาไว้เนี่ยเอามาคืนช่องนี้นะครับ แล้วก็จะได้ไฟล์เดิมที่เราตั้งค่าเท่านั้นเองครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่ใช้โปรแกรม OBS นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับ